ในเรื่องของถ้าคุณไม่รู้จัก 4 คำนี้ คุณไม่สามารถที่จะบริหารอู่ได้เลย คือ P A O L 1 P ก็คือ part 2 ก็คือ accessory 2 ตัวที่มาคือ O นะครับ ตัวต่อมาคือ labor ถ้าคุณไม่รู้จัก 4 คำนี้ คุณไม่สามารถบริหารอู่ประสบความสำเร็จได้ P คุณไม่รู้จักบริหารเป้าหมายของอะไร คุณไม่รู้ว่าคุณควรจะขายอะไรอะไร สรรหาอะไรอย่างไร บริหารอะไรอย่างไร ต่อมาคุณไม่รู้จักงานขายเพิ่มเติมคือ accessory คุณไม่รู้ว่าจะขายอะไรให้กับมัน ยกตัวอย่างเช่นโทรศัพท์มือถือ ถ้าคุณขายโทรศัพท์มือถือ คุณไม่มีฟิล์ม คุณไม่มีเคส คุณไม่มีอะไรจ่ายคุณจะขายรายได้ไม่ได้ ต่อมา oil คือของเหลวต่างๆ ถ้าคุณไม่รู้จักเรื่องของวิธีการขายของเหลวนะครับ คุณก็ไม่สามารถเพิ่มมูลค่าได้ ต่อมาคือ labor ถ้าคุณไม่สามารถบริหารการจัดการเรื่องค่าแรงที่ได้จากลูกค้า คุณก็ไม่สามารถที่จะบริหารฐานเงินเดือนลูกน้องได้ คุณไม่สามารถที่จะปรับฐานเงินเดือนให้ได้ เพราะเหตุปัจจัยค่าแรงลูกค้ามาจากลูกน้องหางาน part เพิ่มเติมด้วย เพราะฉะนั้นในหลักสูตรผมจะคิดคำนวณตัวนี้เป็นเปอร์เซ็นต์และเป้าหมายให้ แล้วพบกันในหลักสูตรบริหารอู่อย่างไรให้มีกำไรในภาคเวิร์กช็อป